หลวงตากำลังทำป่าไม้ให้ภูเขาลูกนี้ตั้งแต่ต้นมา เพื่อยังไว้ให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์ของธรรมชาติของต้นไม้ ธรรมชาติเนี่ยให้มนุษย์มากมายแต่มนุษย์นี่เป็นตัวบ่อนทำลายด้วยตัณหาด้วยความเห็นแก่ตัว บ่อน้ำพระอินทร์ตอนหลวงตาขึ้นมาอยู่ใหม่ๆสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเริ่มมีเสียงปืนแล้วสมัยก่อน ทั้งขู่ทั้งยิง เพราะอะไรเพราะคนอยากได้ต้นไม้ เมื่อก่อนไม้พยุงมันเยอะแต่ด้วยความตั้งใจที่จะทำวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ให้เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าเพื่อรักษาไว้ให้แผ่นดินให้ประเทศ ให้แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเรา ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ เนี่ยเวลาออกบิณฑบาตกลับมานี่ล้มระเนระนาดเลยนะต้นไม้พยุง เพราะชาวบ้านไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติ พึ่งใครก็ไม่ได้เพราะใหญ่ใบไปแจ้งหมดแหละเขาไม่มาหรอกจนบอกพ่อใหญ่ใบไม่ต้องไปแจ้งหรอก เป็นอย่างนั้นจริงๆ ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ให้แต่ร่มเงาไม่ใช่ให้โอโซนอย่างเดียวนะ ให้มากมายให้กับมนุษย์เนี่ย เราก็เลยพูดความเข้าใจประโยชน์ของต้นไม้ประโยชน์ของธรรมชาติให้เขาฟัง เขาก็เริ่มเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งแต่เริ่มเอ็นเอียงมาฝ่ายเราแล้ว ทุกวันนี้กลายเป็นบ่อน้ำพระอินทร์ที่เขียวขจี เพราะอะไร เพราะพวกเราช่วยกันร่วมมือ วันนี้หลวงตาก็พูดเรื่องพวกนี้ให้ฟัง หวังว่าพวกเราจะร่วมมือกันปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ เนาะ อนุรักษ์ธรรมชาติไว้ เพื่อประโยชน์ต่อเราเพื่อเราและก็ลูกหลานในวันข้างหน้าเพื่อแผ่นดินเนาะ